ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง FC และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม กับพ่อกับผมคือเก่าครับ พี่น้องป้องปลายสุผู้สุคน พ้อกันมื้อนี้ พ้อกันยามแลงๆนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักนกเขาใหญ่นำกันนะครับผม ไปไสบ่ได้ครับมื้อนี้ ฝนกำลังเซานะครับ โอ้ฝนดีอีหลี ฝนกำลังเซาตกนะครับ เลิกงานมาฝนก็ตกพอดี กะเข้ามา ล้างข้าว ให้นกนะครับผม กะไปหาซื้อข้าวเปลือกนะครับ มาล้าง เพื่อสิได้ผสม หัวอาหารให้นกนะครับผม
แก้ผมมาถือไก่ร่วงไป
กันหลายโตแล้วครับพี่น้อง
อารมณ์นะ
กะ หลายโตพอสมควรนะครับ
ปลานี่ฮะ
กะให้เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งกะเบิดหลายอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะคนมันมักนะครับผม นี่แหละครับ
แล้วไก่นวมก็หลายปี
จักสิมีตัวใดเป็นบ่เป็นอันนี้ก็บ่ฮู้ล่ะครับผมเลี้ยงไว้เบิ่งนะครับ คัดมาแล้วก็มาเลี้ยงเบิ่งว่า สิเป็นบ่นะครับผม สำหรับนกป่านะครับ
รุ่นเลย
เลี้ยงเบิงคัดมาแล้วก็มาเลี้ยงเบิงนะครับตัวใดขึ้นกะ เลี้ยงต่อไปตัวใดบ่ขึ้นเฮากะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม เตรียมข้าวเตรียมอาหารไว้ให้นกแล้ว มื้อนี้ก็มีคิวส่งนก ตัวหนึ่งนะครับผม ส่งไปทางกรุงเทพมหานครนะครับ ส่งให้ลุงบุ๋มนะครับผม กะสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับคลิป ไปถ่ายบ้าน ไปถ่ายนกบ้านพ่อกล้องนะครับผมอยู่บ้านสะเดาใหญ่นะครับ กะ เพิ่นกะได้โทรติดต่อประสานกัน กะได้ปิดไปเรียบร้อยนะครับผมกะ ขับรถ ไปเอามาแต่เช้าแล้วนะครับนกตัวคู่อ่างนะครับผมตัวคู่อ่างแล้วก็ขี้พูนทรัพย์นะครับ ผมก็สิได้นำ จัดเตรียมเพื่อจะได้ส่งให้ลุงบุ๋มปลายทางกรุงเทพมหานครนะครับผม กะ ก่อนสิได้นำส่งกะผมกะสิพามาเช็ค ดูสภาพตัวนกนะครับว่าสมบูรณ์บ่นะครับผมกะติดตามรับชมไปนำกันนะครับ นี่นะครับผมตัวตนเพิ่นนะครับ กะ ตามที่ถ่ายคลิป ไปคลิปล่าสุดนี่เป็นนก กุกหนึ่งนะครับผมเสียง กลางลงนะครับเสียงหน่อยไปหากลางนะครับตัวนี้
ไอ้บัวขาวบอกได้
คารมดีนะครับผม
อันนี้ให้เว
แล้วก็มีขัดมีหนุนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มีคูอ่าง7ค่ำ8ค่ำ9ค่ำนี่แหละครับตาม คุณพ่อกองที่เพิ่นได้กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับผมนี่นะครับ
ผมหัวบุรุษได้นั่น อยู่ไรคุณหัวบุรุษ
กสภาพก็สมบูรณ์ดีนะครับผม เอามาแต่มือเศร้าแล้วนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ กา เป็นนกปลาลอยนะครับ คารมพ่อฟังนะครับคารมดีพอสมควรนะครับผม ตามที่พ่อกองเพิ่น ได้เว้าในคลิปที่แล้วนะครับผม แล้วก็มีคูอ่างน้ำนะครับตัวนี้ คูอ่างหลายคำนะครับผม แล้วก็ขี้พูนทรัพย์นะครับเห็นบ่ครับผมนั่นขี้เพิ่นสิตั้งก้อนขึ้นมาเลยนะครับผม ขี้มองเก้าขี้มองเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับผมตัวตนเพิ่นนะครับ กะ
แล้วเลยซียกไปนั่นนี่แน่ล่ะไก่
FC ทางกรุงเทพกะ
ตีเขาไปอยู่นี่เจ้าของเลยล่ะ
ลุงบุ๋มนะครับผมกะรอรับได้เลยนะครับผม
มันก็นับเขาได้ตี
กะอาจารย์ท่านนี้เพิ่นกะ
ชนะตลอดเลยไก่ตัว
เป็น FC ในช่องนะครับผมกะปิดนกไป
เจ้าของไก่เสียตังค์เลย ไก่
เพราะว่ามัน
ตัวอื่นมาแน่คือกันนะครับผมในช่องนะครับผมกะเพิ่นกะสนใจตัวนี้เนาะครับเนาะกะได้ปิดเรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับผม
โยมเลยได้เดียวกับ
กะในช่วงระหว่างที่รอรถเพิ่นโทรมานะครับ
มาไทยรู้ว่าจงยินเดียว
กะทายตัวตนให้ท่านผู้ชมให้ FC
เกี่ยวกับ
รวมไปถึงเจ้าของนกไม้ให้เพิ่นชมไปน้ำกันนะครับ อีกรอบนะครับผมนี่แหละครับ
เข้าสู่ อันนี้ขึ้น
คารมดีนะครับผม
พัก
ปีกะค่อยๆนะครับ ตัวนี้
เออ เลยพักไปแล้ว
นี่นะครับผม
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็เข้า
อีกอย่างหนึ่ง
เราใส่
บางเทื่อเพิ่นก็เอิ้นว่าปีกหงส์นะครับ นี่นะครับ
ก็ละ
คู่อ่าง8ค่ำ9ค่ำคือกันนะครับผมอ่างหนานะครับ
อ่านโอ้อ่านลองดักได้
แล้วก็ นี่แหละครับผมขี่พูนซับนะครับ
อุ้มอยู่มองเองก็ดักได้นะ ดักได้ก็เธอได้แล้ว
ตรงตัวแน่นอนนะครับผม
เม็ดที่
ตรงปกแน่นอนนะครับ
เออเธอเต็มที่เลย
คัน FC คันท่านผู้ชมปิดนกในคลิป ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม ตรงปก 100% นะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม นี่นะครับ
เน้นกระทบ อยากดูงัวผักมีหาหอนพุ่งทอง
นี่นะครับผมโตตนนะครับสมบูรณ์ดีนะครับผม กะบัดนี้ผมกะสิเตรียมกองเตรียมหยังนะครับ
เออ
ในจังหวะที่รอรถเพิ่นโทรมาก็สิได้จัดเตรียมกองเพื่อสิได้นำเข้ากองเพื่อได้ส่ง
เราก็ใหญ่เลยพอไปเห็นดีเลย เมาหน่อย
ให้ลุงบุ๋มไปทางกรุงเทพต่อไปนะครับ
บอกมันเร็ว
ก็เตรียมกองเรียบร้อยนะครับผม
ยอมสามตัวใจหน่อยชิบหายเลย
นี่นะครับ
ไอ้ค้างกินผมแพ้แล้วเตะนาย
กะไปทางกะลุงบุ๋มนะครับผมกรุงเทพมหานครกะ รอรับได้เลยนะครับ นะครับผม
บักนี่โกเส้นตัว
กะใส่อาหารแล้วนะครับผมข้างใน
บักนี่ก็เป็นมาล้อ
นี่นะครับ
บอแมน บอกเป็นมาล้อจะบอกอะไร
กล้องกันแล้วนะครับผม
เที่ยวก็เส้น เที่ยวก็เส้น ง่ายนะ
กล้องกันแล้วนะครับกะ รอแต่รถโทรมานะครับ
สื่อจากว่าร้อยเรื่องนะ
รอแต่รถโทรมาก็สิได้นำนกเขา
ก็ได้วางใจลิงใจไปเลย
เตรีย
แข้งดี เก็บอาการดีนะ
มสิได้นำส่งให้ปลายทางลุงบุ๋มกรุงเทพมหานครต่อไปนะครับผม
หัดเล่นอยู่
กะพอดีรถเพิ่นกะโทรมานะครับผมกะถ่าจนค่ำนะครับพี่น้องกะ จับนก เขากล้องแล้วนะครับผม นี่นะครับ กะลุงบุ๋มนะครับผมกรุงเทพมหานครกะรอรับได้เลยนะครับ จับเขาแล้วนะครับบัดนี้ กะติดฝนแน่นะครับรถ กะ ส่งทั่วประเทศนะครับผมตรงปกแน่นอนนะครับ นี่แหละครับผม กะสิได้นำออกไป ขึ้นรถนะครับผมนัดกันไว้อยู่ปั๊มปตท.นะครับผม กะมาฮอดแล้วนะครับผม จุดนัดหมายเพิ่นกะมา เร็วอยู่นะครับ นี่แหละครับผม สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
โอ้เยอะแยะเลยเนาะนี่ นี่นะครับนี่โอ้ก็มีนกน้ำนะครับนี่
ฝนตกฝนตก
มีนกทรงคือกันนะครับ กะลุงบุ๋มกะรอรับได้เลยนะครับนี่ มาขึ้นรถแล้วนะครับผม ตกแรงไหมพี่
แรงอยู่ครับแรงอยู่
โอ
แรง้ ตกหนักมากเลย
นั่นแหละพี่ ตามนั้นเลย
ถนนสุโขทัยวชิรพยาบาลครับ เขตดุสิตกทม
ประมาณกี่โมงพี่
พรุ่งนี้สายๆก็ถึงแล้วครับ
อ๋อพรุ่งนี้สายๆก็ถึงแล้ว
ตอนเช้ารอรับสายด้วยครับ
นี่นะครับผมขึ้นรถแล้วนะครับ
ครับผม
สายๆกะ รอรับสายเลยนะครับผม ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ของแท้นะครับผม
เอาแต่นกเขาไม่เอาไก่มาฝากกันบ้างเลย
ฮะ <laughs> ส่งแต่นกเขาวอไก่มาฝากนะครับผมลูกพี่ใหญ่ของเฮากะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม กะ ปลายทางกับกรุงเทพมหานครนะครับ ลุงบุ๋มกะรอรับสายรอรับนกได้เลยนะครับผม ตรงปกแน่นอน 100% ครับผม กะ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ กะ ขึ้นรถเรียบร้อยกะกลับมาซุ่มครับบัดนี้กะสิหากินข้าวกินน้ำแล้วครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปได้นะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน ตามโตหมายก็ขอให้ได้กำขากันทุกๆทีมงานนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆ ไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม